Pick a Card นะคะ วันนี้ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด2กอง กองที่1กองที่2นะคะไม่สั้นนะคลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะสับไพ่ให้สดๆนะคะ อิทธิพลนี้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าไพ่จะบอกว่าเป็น timing ไหนช่วงไหนนะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้เป็น ช่วงเวลาที่ดี จังหวะที่ดีที่คุณได้มาพบมาเจอคลิปนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะเพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณ เอาภายใน 3-6 เดือนนี้แล้วกันนะคะ ภายใน 3-6 เดือนนี้นะคะ เดี๋ยว ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็เลือกไพ่มา1กองนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ขอให้เป็นคลิปที่ปังๆของคุณนะคะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ ดูสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1ก่อนว่า คุณเข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง บางคนบางท่านนะคะ อยู่ในจังหวะของการทำงานหนักนะคะ ความรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แบกภาระเยอะหรือว่าทำ แบกภาระความรับผิดชอบอยู่คนเดียว คุณเจอสถานการณ์นี้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่แบบแน่นอนความรับผิดชอบ มันเพิ่มมากขึ้นไปเกี่ยวข้องกับการงาน คุณอาจจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบมันก็เลยตึงเครียดนิดนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันรวมไปถึงแบบ คุณเองอาจจะเป็นแบบเป็นนายคนหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับคนหมู่มากเราจะต้องใช้ความแบบเป็นผู้นำสูงนะคะ ในการตัดสินใจ นะคะ หรือว่าการที่จะทำให้ภารกิจของตัวเองมันสำเร็จอย่างเงี้ยเนาะ บางทีบางครั้งก็รู้สึกว่าเบื่อหน่าย นะคะ อยากจะปลีกวิเวกเบื่อหน่าย อยากจะไปตามหาสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ หรือว่าขาดหายทางด้านจิตใจ เป็นโมเมนต์นี้เป็นอารมณ์นี้ก็มี เนาะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้สามารถเป็นได้ทั้งชาวราศีเมถุนพฤษภมังกรกันนะคะ หรือธนูก็ได้นะคะ ตัวเราเองอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณมันเป็นช่วงมันเป็นแค่เป็นช่วงเป็นจังหวะ หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ผ่านไปทุกอย่างจะโอเคนะคะ แต่มันก็มาบอกให้เรานะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณคุณอาจจะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างมานะคะ ที่มันเป็นทางการหน่อย หรือว่ากิจการการงานของคุณนั่นแหละ มันอาจจะเป็นช่วงที่ transfer เนาะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะแบกรับภาระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ปาฏิหาริย์ของคุณนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ภายใน 3-6 เดือนนี้ <laughs> The Chariot อันนี้เกี่ยวข้องกับตำแหน่ง ความอดทนนะคะกับสิ่งที่ทำเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเจอความเหนื่อยวิริยะอุตสาหะแต่ถ้าคุณอยู่ใน timing นี้ นะคะเป็นพลังงานของดาวเสาร์แสดงว่า ความสำเร็จมันเกิดนะคะจะต้องใช้ความอดทนนะคะให้มากแล้วก็ความสมดุลเหมือนหยินเหมือนหยาง นะคะ ให้เยอะๆนะจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ หรือบางคนบางท่านไปเกี่ยวข้องนะคะกับการเดินทางการต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวข้องกับเครื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะโอ้ยจริงๆด้วยนะคะ มีข่าวดีจริงๆนะคะข่าวดีจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานความร่ำรวยนะคะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคน เกี่ยวกับผลลัพธ์การค้าขายนะคะหรือว่าธุรกิจของคุณจะปังมากๆนะคะ สิ่งนี้นะคะมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากของคุณนะคะจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อันนี้รวดเร็วจริงๆ 3-6 เดือนนี้นะคะความรวดเร็วบางอย่างจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันแต่มันมาในทิศทางที่ดี มีการเฉลิมฉลองกับข่าวดีนั้นเกิดขึ้นแต่หมอโบรู้สึกว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ ได้รถได้เดินทางต่างประเทศได้ตำแหน่งงานนะคะหรือว่าความก้าวหน้าทางด้านผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะมันก้าวหน้า มันฉับพลันนะแต่ว่าผลลัพธ์มันดีในลักษณะของความสำเร็จนะคะทำให้คุณได้มีการเฉลิมฉลองนะคะก็ยินดีด้วยนะคะกับปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้น มันยากแต่ในนั้นมันก็จะมีปาฏิหาริย์นะคะ Launching your journey นะคะ อันนี้เป็นไพ่แบบว่าเกตเวย์นะคะไกด์ไลน์ให้คุณนะคะประตู เซอร์ไพรส์นะคะบางคนหมอโบรู้สึกว่าคุณอาจจะรอการเดินทาง เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าเป็นเปิดตัวอะไรบางอย่างเปิดตัวหรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางของคุณนะคะนำพาตัวเอง เข้าไปสู่ในเรื่องของการเดินทางการเริ่มต้นบางอย่างนะคะ ฉันเป็นนักเดินทางผู้กล้าหาญท่องเที่ยวในจักรวาลนะคะ โลกของคุณเจอเนียของคุณกำลังเริ่มต้นนะคะความสุขต่างๆนานาคุณอาจจะได้ไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วง3เดือนนี้นะคะ หรือ เลข3จริงๆ3สัปดาห์3เดือนนี้นะคะอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน นะซึ่งสิ่งนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขหรือคุณรอคอยพาสปอร์ตวีซ่าเอกสารต่างๆนานาเกี่ยวกับการเดินทางอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันขอให้คุณโชคดีที่ได้มาพบมาเจอคลิปนี้นะคะงานที่หนักอยู่ก็ขอให้คลี่คลายแล้วก็เต็มที่เต็มสิบกับความร่ำรวยความสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาหรือเกิดขึ้นนะคะเพราะ3ถ้วยเป็นไพ่แห่งความร่ำรวยเฉลิมฉลองนะคะกับสิ่งที่ ความสำเร็จบางคนก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่คาดฝันเลยทีเดียว ขอให้โชคดีนะคะ ทีนี้เราไปดูสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2 กองที่2นะคะ หัวใจสีส้มตัวนี้ มาดูว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง สำหรับผู้ที่เลือกกองนี้ ว้าว คุณก็โอเคกับตัวเองอยู่นะ <laughs> Nine of Pentacles ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ หรือคุณพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี นะคะ กับความสำเร็จที่ ตัวเองสะสมมานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า คุณได้ใช้ชีวิตนะช่วงนี้นะคะ แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะเป็นในเรื่องของแบบความแบบกิเลสนิดนึงอยากได้อยากมีอยากได้นั่นอยากได้นี่โครงการเยอะ นะคะในหัวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเลือกแต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรนะคะเป็นช่วงจังหวะการเลือก มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณปุบปับฉับพลัน นะคะ แบบว่าไม่ได้ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยก็ได้ บางคนบางท่านก็อาจจะ หมอโบไม่รู้ว่า ก่อนหน้านี้คุณไม่สบายมาหรือเปล่า นะคะ หรือไม่ก็เกี่ยวข้องกับกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าการนอน นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณเองนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่แบบ เฮ้ย คุณรอคอยการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือว่าการแบบใช้ความคิดอย่างรอบคอบนะคะ เพื่อตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ แต่เจ้า The Tower เนี่ย อาจจะเพิ่งเกิดขึ้นกับคุณได้ไม่นานนี้เองนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าผู้คนสถานการณ์ที่เราแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้มัน อาจจะ เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน มีบางอย่างที่เราต้องตัดสินใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอ clarify ให้หน่อยนะ เจ้า Tower ของคุณ เป็นช่วงแห่งดาวเสาร์ บางคนก็อาจจะเป็นช่วงแห่งการต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรค คุณจะสามารถเอาชนะ นะคะ กับอุปสรรคที่คุณเจอ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบปุบปับฉับพลัน หรือว่า อะไรคุณพร้อมที่จะสู้เต็มที่นะคะ วิริยะอุตสาหะ เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะสู้ แต่คุณจะต้องวางแผน นะคะ บวกกับการวางแผนด้วยจะดีมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ถ้ามันเกิดขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดู คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมถุนตุลกุม หรือคนที่เกิดวันอังคารอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ขอดูว่าปาฏิหาริย์ของคุณจะเป็นยังไงภายใน 3-6 เดือนนี้คืออะไรบ้าง ว้าว 9ถ้วยค่ะ 9ถ้วยคือความแบบเหลือเฟือนะคะ คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นมีมากกว่าหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่รู้แหละคุณมีอะไร แต่คุณมีมากกว่าที่คุณมีแน่นอน จะหรือว่ามีเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ โดยเฉพาะอะไรคะ การเงินค่ะ เหรียญมา แต่เนี้ยถ้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ Queen of Pentacles คือคนที่เก่งในเรื่องของการวางแผน การจัดการ การแก้ไขปัญหาเก่งมากๆนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ รวมไปถึงเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของผลงาน ชื่อเสียง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเกิดขึ้น นะคะ สิ่งนี้ที่คุณ hard time อยู่นะคะ คุณอาจจะเป็นจังหวะที่ คุณทำบางอย่างนะคะ คุณจัดระบบระเบียบหรือความสามารถของคุณนะคะทำให้คุณประสบความสำเร็จตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินได้ภายใน 6 เดือน ว้าว อันนี้ The Victory Card มา เป็นชัยชนะค่ะ ชื่อเสียงทั้งสองใบเลย ชื่อเสียงชัยชนะ แล้วก็ความสุขที่คุณพึงปรารถนา หมอโบไม่รู้คุณทำอะไรอยู่ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ มาดูซิ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงาน ไม่ว่างานส่วนตัวหรือว่าธุรกิจนะคะ หรือว่างานประจำอะไรต่างๆนานา ถ้าคุณได้ลงมือทำนะคะ แก้ไขปัญหา หรือรวมไปถึงตัดสินใจอะไรบางอย่างมาก่อนหน้านี้ แต่คุณจะทำมันได้แล้วทำได้ดีนะคะ ผลลัพธ์ของคุณมันเป็น9ถ้วย มันเป็นความสุขความร่ำรวยหรือว่าการมีมากมายนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดี ทีนี้เรามาดูนะคะ take action เป็นจังหวะที่คุณ take action นะคะกำลัง take action อยู่นี่แหละ <laughs> ใช่ไหมคุณกำลัง take action นะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้เลยนะ บางคนบางท่านนะคะก็ take action กับคุณจะก็สู้เต็มที่นะคะ พยายามที่จะเคลียร์ พยายามที่จะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจักรวาลมาบอกว่านะคะ คุณยอมรับความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขตของชีวิตอย่างกระตือรือร้นนะคะ ซึ่งมันตรงกับอันนี้มากๆนะคะ บางคนบางท่านก็ ความกระตือรือร้นของคุณจะนำมาซึ่งแบบความสำเร็จได้นะคะคุณอาจจะเป็นนักวางแผนนักจัดการแต่บวกกับความปรับตัวเก่งนะคะ เช่นกัน take action นะคะ ดังนั้นปาฏิหาริย์ของคุณคือความสำเร็จนะคะ The Victory Card แล้วก็สิ่งที่หวังจะสมหวังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินความร่ำรวยชื่อเสียงค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี้ยอาจจะเป็นพลังงานนะคะของเดี๋ยวนะ มันมี7เลข7ขึ้นมา7สัปดาห์นะคะ ช้าสุดก็7เดือน แต่อันนี้ 3-6 เดือนนะคะ ขอให้ไม่ช้านะ ขอให้เป็นแค่7สัปดาห์ วันที่7เดือน7 7วันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่มันก็เป็นพลังงานของ New Moon Next New Moon นะคะ ไม่ใช่ Full Moon อันนี้เป็น New Moon ขึ้นมานะคะ รอดูนะคะ ก็พิมพ์คำว่า New Moon รอบถัดไปคืออะไรนะคะ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอนะคะ คลิปนี้นะคะ confirm แล้วก็ยืนยันดวงดีของตัวเอง กดไลค์ กดแชร์ไป ฉันได้รับปาฏิหาริย์นี้แล้ว ขอให้โชคดีนะคะ love ๆค่ะ